สวัสดีค่ะพ่อเหมือนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ วันนี้เนาะค่ะ เป็นความฝันเนาะค่ะ จะมาตามความฝันของพ่อเหมือน พ่อเหมือนเพิ่นฝันแล้ว แต่ว่างวดบางหันเนาะพ่อเนาะ โอ้ย ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะ น่าเสียดาย ให้ 932 เนาะพ่อเนาะ
ครับ 932
จ้ะ ปรากฏว่าเลขออก 63 เนาะค่ะ 63 ข้างบนเนาะ
แต่ FC ผู้ใดกลับเก้ามาเป็นหกก็สิเขาสิถืกอยู่แล้วครับ
แม่นเนาะ อันนี้ก็ฝันเก่าของพ่อเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ บางท่านว่า โอ้ย แอดเอาอันความฝันเก่ามาเทียบกับความฝันใหม่เด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็สิได้พิจารณาเบิ่ง พิจารณาถูกเนาะค่ะ ความฝัน
ครับ
ฝันพ่อเหมือนนี่ ไปได้ทั้งเพื่อนบ้านก็บ่อยมากๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับ ส่วนมากไปทางเพื่อนบ้าน
ไปเพื่อนบ้าน แต่ว่างวดนี้ 69 กลับหัวเป็น 6 เนาะค่ะ ถ้าแม่นมี 9 มี 6 นี่ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ต้องกลับหัวไว้
จ้ะ
ครับ มีเก้ามากเลย
ก็พ่อเหมือนเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าหลายเด้ พ่อเหมือนก็ได้ อันนี้พ่อเหมือนเป็นแฟนของแม่ล่างปู่อุดมเด้อ FC อันนี้ของแม่ล่างเนาะ ของแม่ล่างงวดที่แล้ว 823 เนาะค่ะ ปรากฏว่า 863 พะนะ จาก 2 เป็น แต้มเดียว แต่เสียดายเนาะ 3 3 เป็น 6 เนาะ เอ้ย 2 เป็น 6 เนาะค่ะ คันแม่นว่า 6 เป็น 2 เนาะ สามตัวแตกเนาะ ของแม่ล่างเนาะ งวดว่าหั่น แล้วก็
ตอนพ่อปู่เพิ่นมาลง เพิ่นก็ว่า เอาไอ้ยังนางรำ 12 คน เพิ่นก็ว่า
เพิ่นพูด
ไอ้ไต่เซียนสาเอา เพิ่นก็ว่าจังซี่
แม่นอยู่ค่ะ เพิ่นพูดอยู่เนาะ
ในคลิปเพิ่น
จ้ะ สิเอานางรำ 12 คน 12 นาง เพิ่นว่า อันนี้ก็ที่เพิ่นเว้าอยู่ แม่ล่างก็พูดอยู่เนาะ แต่ว่า
มีคนถืกอยู่เด้ครับ อยู่ทางบ้านใกล้ๆ ศาลปู่เพิ่นน่ะ
บ่ค่ะ
บ้านหยังก็บ้านหอยน้อยวะครับ มีคนถืกหลายอยู่ เขาเจ้าซื้อ 12
เขาเจ้าจับจุดคำเว้าเนาะ
จับคำเว้าปู่นะ ว่า 12 คน นางรำ 12 คน เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
สิมีคนถืกนำเพิ่นหลายอยู่
จ้ะ ก็เลยว่า โอ้ยเนาะ งวด คันสิถืกทุกงวดหลาย เข้าทุกงวดหลายก็ โอ้ย แม่ล่างก็สิอยู่บ่ได้ดอก หม่องหั้นก็ได้ เกิดงวดนี้สามตัวแตก แม่ล่างสิบ่ได้มีไปอยู่ทางไหน ไปอยู่ทางอื่นซะบ่
สิบ่ได้พากลับไปลาว
<laughs> เนาะค่ะ บัดนี้ก็สิงวดคลิปนี้จะไปมาตามความฝันของพ่อเหมือนเด้อ
ครับ
FC เด้อพ่อเหมือนฝันแม่นอยู่ เป็นไดพ่อเอาลองเว้าความฝันให้ฟังแหน่เป็นจังไดแหน่ค่ะ
เป็นความฝันของน้องชายแม่ล่างเนาะเพิ่นมาเข้าฝันเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองบุญ
ค่ะ
เพิ่นนี่นะเพิ่นสิให้อยู่3งวดเพิ่นว่า เพิ่นเสียโดนแล้วล่ะ6-7
อืม
ปีแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองบุญให้พี่ชายเพิ่นนำจังซี่นะ
จ้ะ
เพิ่นสิมาบอกอยู่3งวดว่าซั่น
จ้ะ อ๋อเพิ่นสิอยากได้กองบุญเพิ่นสิมาบอก3งวดเนาะค่ะป๊าดคือฝันดีแท้บัดนี้
ครับ
แม่นอยู่ดิน้องชายแม่ล่างนี่น้องชายกับ พี่แม่ล่างกับพี่ชาย
เพิ่นก็เคยบอกอยู่ครับ <laughs> น้องชายแม่ล่างเพิ่นบอกถึงหลายงวดอยู่เด้
แม่นอยู่ค่ะ เนาะ
ครับ
อยากได้กองบุญซั่น ป๊าดโธ่
ครับ กับเพิ่นว่ายังว่า
ของขวัญปีใหม่ FC บ่
ครับว่าเป็นของขวัญปีใหม่นำมาซั่นในความฝันเนาะเพิ่นมาเว้านำ ความฝันนี่ก็บอกให้แม่ล่างเพิ่นฟังแหน่แล้วล่ะ
เพิ่น จ้ะเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ก็พ่อเพิ่นว่าเว้ากับพ่อว่าจั่งใดก็
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองบุญอยากได้ให้แม่ล่างเฮ็ดบุญให้นะ
จ้ะ
ให้พี่ชายเพิ่นนำว่าซั่นครับ
จ้ะ
พี่ชายเพิ่นก็ตายแล้วล่ะตายจะโดนแล้ว
จ้ะ
ว่าเพิ่นตายไล่ๆกันประมาณได้2 ปีเลยมั้งตายนี่ ปี2 ปีปีกว่านี่มั้งจังได๋ผมจำบ่ค่อยได้ปานใด
อืมค่ะ
ครับ ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่น มาเข้าฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองบุญกองหยังนี่นะครับ ให้เฮ็ดให้พี่ชายเพิ่นนำจังซี่นะครับ
ค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นนำจังซี่นะที่ความฝันที่เพิ่นมาบอก
เขียนทีหลัง อืม แม่ล่างแต่ว่าแม่ล่างบ่ทันฝันแม่นบ่แม่ล่างนี่ ฝันแต่พ่อเหมือนแม่นบ่
อันนี้แม่ล่างเพิ่นนั่นแหละฝันครับ
อยากได้กองบุญเฮ็ดให้พี่ชายเพิ่นนำเพิ่นก็เลยมาบอกแม่นบ่พ่อเพิ่นบอกเลขจักตัวน้อ
เพิ่นถือมา2บิลนะครับสิบอกเลขกัน ที่เพิ่นบอกเพิ่นถือมา2บิล
ซื้อมาสองใบกระดาษ
บิล2ใบกระดาษเพิ่นถือมา ในความฝันเนาะ
จ้ะ
ที่เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้นะ
จ้ะ
ก็มีเลขผมสิปล่อยเลข2ตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
เป็นเลข 03 08 06
เพิ่นมาบอกเพิ่นเขียนใส่บิลมาให้ว่าติพ่อ
ครับ
เป็นเลขสองตัวแม่นบ่ค่ะ
สองตัวเลขสามตัวนี่ถ้า FC ผู้ใดอยากได้เลขสามตัวก็ให้โทรมาเบอร์นี้นะครับเด้อ 0817391590 ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวสิเขียนให้
ครับ ให้เบอร์โทรเบอร์มาเบอร์นี้ครับถ้า FC ผู้ใดอยากได้เลขสามตัว เพราะมันเป็นเลขบอกบุญเพิ่นว่าอั่นพ่อปู่เพิ่นเขียนให้มานะครับ ปู่ใหญ่เขียนมาให้เพิ่นนะครับ
จ้ะ
เลขสามตัว
ปู่ใหญ่เขียนให้เพิ่นติ เลขสามตัวแต่ว่า
ครับใครที่ผู้ใดอยากได้เลขสามตัวก็ให้โทรมาเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
0817391590 ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรกัน 081ยังก็ค่ะ
39
639
739 ครับ
อ๋อ 081739ยังอีกค่ะ
90 ครับ
739ยังก็พอเอาไหม
1590 ครับ
หนึ่งเด้อค่ะหนึ่งเด้อค่ะ
90
โอ้เลขหนึ่งข่อยลบไปก่อน 590 อยากได้กองบุญนำ
ครับ
เฮ็ดบุญเนาะค่ะ
เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดให้พี่ชายเพิ่นนำนะครับ
จ้ะ เลขเพิ่นสองตัวอีหยังเนี่ยก่อนพ่อ
03 08 แล้วก็ 60 ครับ
มี 03นะคะ 03 08
ครับ
แล้วก็อีหยัง
60
60นะคะเลขสามหางนะคะ
ครับ
ที่เพิ่นให้มา
ถ้าเพิ่นอยากได้เลขสามตัวก็ให้เพิ่นโทรมาเบอร์นี้แหละครับ
จ้ะ
เบอร์ที่บอกไป
จ้ะ
ทางช่องนี่แหละครับ
จ้ะ 0817391590 นะคะผู้ใดอยากได้สามตัวโทรมาเบอร์นี้ได้เลยสามตัวเพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
แดงจริงๆเลยเพิ่นเขียนให้
บอกเพิ่นว่าปู่ใหญ่เขียนให้เพิ่นว่าติ
ครับ
ปู่ใหญ่แม่นผู้ใดเนาะ
เขียนเป็นไม้เบิ่งเขียนเบิ่งแดงจริงๆเลยครับ
จ้ะสามตัวเนาะค่ะ03 08แล้วก็60นี่เพิ่นเน้นบ่ค่ะตัวใดค่ะพ่อ
เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดเด้อครับเพิ่นสงสัยเพิ่นสิซื้อนี่ซ้ำกันแหละเพิ่นบ่เน้นมาแหม
จ้ะ
เลขสองตัวนี่ครับ ครับแต่เลขสามตัวนี่เพิ่นอยากได้กองบุญนะเพิ่นว่าผู้ใดอยากนี่ก็ให้โทรมาจังซี่นะผมสิให้เพิ่นโทรมาเอาจังซี่นะครับเพิ่นอยากได้ส่วนบุญนะครับผมจังสิปล่อยตัวเลขสามตัวจังซี่นะครับ
จ้ะ อ๋อจ้ะระวังหกเป็นเก้าแน่เด้อ FC เดี๋ยวห้อยเก้าไว้ให้แน่เนาะค่ะห้อยเก้าไว้
ครับ
อันนี้เป็นเลขสองตัวอาจจะเป็นเลขล่างก็ได้เนาะค่ะสองตัว
ครับ
ไปบนไปล่างได้หมดนะคะ สามตัวจะสำหรับผู้อยากได้โทรไปหาพ่อเหมือนเนาะ โทรไปหาพ่อเหมือน
ครับ ให้โทรมา
จ้ะ
ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนี่แหละครับ
จ้ะ เบอร์นี้เนาะค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0817391590 ปู่ใหญ่ให้เพิ่นมาซั่น อันนี้น้องชายเพิ่นอยากได้กองบุญเนาะพ่อเนาะ เพิ่นก็เลยว่ามาบอกในความ พ่อเพิ่นมาบอกมื้อใดพ่อ มาเข้าฝัน
คืนนี้ครับ
อ๋อ เมื่อคืนนี้กัน
ครับ
มื้อนี้อัดคลิปตรงกับวันที่ 21 เนาะค่ะ 21 ธันวาคม 2567 เนาะ
ครับ
เมื่อคืนนี่มาเข้าฝันว่าซั่น 03 08 60 เนาะค่ะ แล้วก็มี 9 ห้อยท้ายเนาะค่ะ หรือผู้ใดที่ชื่นชอบอยากเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ บ่หวงบ่ห้ามเนาะ อันนี้เนาะ
อยากเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ครับ
ผู้ใดอยากได้เลขสามตัวแอดไลน์มา
ใครอยากได้เลขสามตัวแอดไลน์มาค่ะ 0817391590 แม่นบ่ค่ะ แอดไลน์ได้ ไอดีไลน์ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันมีใบบิลนั่นน่ะ บอกเพิ่น
ใบบิลเพิ่นให้มาสองใบว่าซั่น
6 นี่ 6 เป็น 9 นำก็ได้นะครับ 6 นี่ จ้ะ 60 เนี่ยเป็น จ้ะ 90 นำก็ได้ครับ
ห้อยไว้เพิ่นอยู่ค่ะ
ครับ
ห้อยเนาะ พ่อเหมือน พ่อเหมือนฝัน ครับ ปกติพ่อเหมือนบ่ค่อยฝันบ่อยๆ แม่นบ่พ่อ
ครับ โดนๆ จังฝันเทื่อหนึ่งสินะครับ
เนาะ
ครับ
นี่แหละ แต่ว่าฝันของพ่อเหมือนก็มีนัยยะสำคัญอยู่เนาะค่ะ น้องชายมาบอก
ครับ น้องชายแม่ล่างครับ
จ้ะ
ก็เคยมาบอกถืกเรื่อยๆ อยู่ครับ น้องชายเพิ่นก็ได้
จ้ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟซี 6 กับ 9 อย่าลืมกลับหัวกลับลงนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ อย่าลืมกลับ 6 เป็น 9 นำนี่เด้
<laughs>
งวดมันจาก 9 ก็ยังมาเป็น 6 ได้เนาะครับ
แม่นค่ะ ครับ ให้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่เด้ ออก 63 นะ
เลขสามตัว
เลขสามตัวนี่เป็นอีกบิลหนึ่งแม่นบ่พ่อ
ครับ เป็นอีกบิลหนึ่งครับ เลขสามตัวนี่ ถ้าเอฟซีเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นโทรมาเบอร์นี้แหละครับ เลขสามตัว
จ้ะ ออกแล้วค่ะ
ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกัน
ออก 863 เนาะ งวดที่แล้ว 863 ข้างล่างออก 21
ครับ
แต่เลขของพ่อเหมือนก็มี 11 เนาะ 11 แล้วก็ 32 เนาะ
ครับ
32 ก็มี 1 อยู่เด้ แต่ว่านั่นล่ะ เลขส่วนเลขที่มักงวดที่แล้วก็ขึ้น 11 คันเป็น 21 แล้วก็ โอ้ย เข้าล็อกปั๊บเลย <laughs> ของเก่าเนาะค่ะ นี่ใบเก่าใบใหม่อยู่พี้เด้อ เอฟซี นี่เด้อ ความฝันพ่อเหมือนเนี่ย ฝันแม่นอยู่ค่ะ พ่อลาวสวดมนต์เนาะค่ะ ไหว้พระสวดมนต์ เฮ็ดนำ เฮ็ดกับปู่อุดมเนาะค่ะ หลวงปู่อุดมเนาะ พ่อเนาะ
สวดมนต์กับปู่อุดมทุกมื้อนะครับ ตอนเย็นก่อนนอนนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวรอเลขสามตัวกะท้ายๆ บ่พ่อ หรือจั่งใด ถามแม่ล่างดู ว่า กะสิใกล้ๆ มื้อเนาะ สามตัว คันผู้ใดอยากได้ก่อนก็โทรมาเอาแม่นบ่
ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ก่อนก็โทรมาครับ
ความฝันเนาะ
เลขสามตัวครับ
น้องเพิ่นนะ ตะกี้น้องเพิ่นให้เคยให้เข้าเด้ น้องให้เข้าสาม
เคยให้เข้าสามตัวนี่ครับ
เนาะ
ได้เพิ่นครับ
น้องแม่ล่าง อันนี้เป็น
ครับ
น้องแม่ล่างที่เพิ่นเคยให้เลขแม่น
ครับ น้องแม่ล่างเพิ่นเคยให้เข้าสามตัว
จ้ะ ก็เลย เอ้า เดี๋ยวสิรอแม่ล่างอีกเด้อบัดนี้ แม่ล่างหาจั่งใดเนาะ งวดนี้เป็นจั่งใดเนาะแม่ สิไปรอความฝันหรือว่าสิไปจั่งใด เฮ็ดพิธีอยู่บ่งวดนี้
เพิ่นว่าสิไปทำพิธีอยู่เด้ครับ
บ่
แต่มื้อต้องถามเพิ่น เพิ่นเอาเด้อครับ <laughs> มื้อเพิ่นสิไปทำพิธี
มื้อนั้นที่จริงอะ ปู่บอกให้แม่น่ะไปทำพิธีวันที่ 15 นะ วันที่ 15 แต่ว่าไปได้จริงๆ พันวันที่ 13 เนาะค่ะ ก็เลย
13
ก็เลยมีการคลาดเคลื่อนอยู่หน่อยนึงเนาะ
ครับ
ก็เอาลองเบิ่ง คันแม่นว่างวดหน้า งวดนี้ปู่เพิ่นว่าจั่งใด เดี๋ยวรอติดตามแม่ล่างปู่อุดมเด้อ เอฟซี ผู้ใดติดตาม
แล้วเพิ่นแจ้งไปเที่ยนึงนี่แหละครับ ว่าเพิ่นสิไปทำพิธีมื้อใดเนาะ แม่ล่างเพิ่นก็ได้ เพิ่นได้มื้อนั่นแหละครับ แล้วเพิ่นแจ้งไป
อ๋อจ้า เดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ ให้แม่เพิ่นแจ้งมาอีกเที่ยหนึ่ง เอ้า
ครับ
พ่อมีหยังฝากถึงเอฟซีบ่คะ
ก็ฝากเอฟซีเด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เลขสามตัวให้โทรมาเบอร์นี้นะครับ <coughs> ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเพิ่นนำเด้อครับ เพิ่นสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ
ค่ะ
แม่ล่าง
ก็ฝากติดตามแม่ล่างปู่อุดมนำเนาะ เพราะว่าแม่ก็คลาดเคลื่อน 1 วันเนาะ ปู่ให้ไป 15 พันไป 13 เนาะค่ะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> เอา เมื่องวดหน้าอย่าผิดคำสั่งของปู่เด้อ แม่เด้อ บัดนี้เด้อ <laughs> เอาให้จะได้เข้าตรงๆ แม่นๆ เนาะ ให้ปู่เบิ่งคักๆ เนาะ เอามื้อใกล้ออกรถไปยังนะแม่
อันนี้กับอันนี้แม่ล่างกับบอกง่ายๆในความรู้สึกของแม่ล่างก็อยากจับจวดจับจูดจวดมือโค้งสุดท้ายล่ะค่ะพี่โจ
เนาะ
เดี๋ยวเอาเป็นคลิปต่อไปก็ได้เนาะเดี๋ยวแม่ล่างมีเรื่องจะคุยนำอยู่กับ FC เนาะ
จ้ะ
ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ
จ้ะ
สำหรับกับตัวเลขงวดสิฮอดนี่เนาะเพราะว่ามีความมั่นใจสูงเลยล่ะงวดนี้เพราะว่าเพิ่นผิดพลาดเนาะสำหรับกับงวดว่างหันเพราะว่าปูตะปูเนาะขัดแย้งกันเนาะ <laughs> ตัวเลขก็เลยกลายเป็นเคลื่อนเนาะค่ะ FC เดี๋ยวที่มาที่ไปเป็นยังไงเนาะค่ะ
เพิ่นบอก15ไป13นี่ก็แปลกอยู่ดิ
แม่น
โอ้ย ปู่ดมเพิ่นก็ว่าอยากได้นางรำ12นางเนาะค่ะ อันนั้นก็เอ้าอันนี้แล้วไปแล้วเนาะสิเข้าทุกงวดหลายเนาะแม่ก็ว่าบาแน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกเอ้างวดนี้
แม่น
ก็ตามคือเก่าเนาะค่ะ FC
แม่นก็
ให้กำลัง
คือคงสิสมหวังสักปีใหม่อยู่ดอกเนาะปีใหม่ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
จ้ะ
วันที่2ก็สิได้รู้แล้วเนาะว่าผลฉลากเนาะรางวัลสิออกตัวใดเนาะค่ะก็จังเดี๋ยวแต่จังให้เป็นคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะพี่โจ
จ้าได้จ้ะแม่ล่างก็รอเนาะค่ะ FC เนาะกดรอแม่ล่างเด้อจริงๆจริง ๆ แล้วอ่ะแอดก็รู้เป็นการส่วนตัวอยู่ว่าเพิ่นให้ไป15 <laughs> มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับแม่อยู่หรอกช่วงนั้นก็เอ้าแม่เพิ่นให้15ก็สิไป13จังซี่นะก็เลยว่าแม่ก็ว่าเออมันบ่สะดวกหลายๆอย่างก็เลยเป็นการจังซี่เอ้าก็สิได้รู้กันแล้วเนาะแม่เนาะงวดหน้าก็พิจารณาใหม่แก้ไขใหม่เนาะค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกับตัวเลขของพ่อเหมือนเนาะค่ะกับ FC ก็คือคงจะพ่อหลุยเนาะว่าพ่อเหมือนเราเป็นคนเบาหมอยเนาะเบาน้อยเนาะค่ะ แต่สำหรับกับที่ว่าพ่อเหมือนฝันแล้วเพิ่นแบบว่าเพิ่นตื่นขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เล่าให้กับแม่ล่างฟังเบิดรายละเอียดที่มาที่ไปของน้องของแม่ล่างเนาะสำหรับตัวเลขของน้องชายแม่ล่างนี่ให้แม่นเด้อค่ะ FC ให้ถือมาแล้วหลายงวดเด้อค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่โจ
แม่นอยู่ค่ะ
เคยปล่อยทางเนาะ
จ้ะ
สำหรับตัวเลขของน้องชายของแม่ล่าง แต่ว่าคุณน้องชายแม่ล่างเพิ่นตายก็ได้ประมาณจะ4-5 ปีแล้วเนาะค่ะบาดนี้พอดีพี่ชายเพิ่นก็มาตายต่อเนาะค่ะ มาเสียต่อก็ได้ประมาณจะ2 ปีแล้วค่ะ ประมาณปีกว่าๆเนี่ยค่ะพี่ชายแม่ล่างเสียเนาะ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยมาบอกกับพ่อเหมือนเมื่อคืนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้พ่อเหมือนเนี่ย ให้บอกกับแม่ล่างแน่ว่าเพิ่นอยากได้กองบุญเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แม่ล่างเนี่ยเฮ็ดบุญให้เพิ่นแน่แล้วก็เฮ็ดบุญให้อ้ายนำแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นใกล้สิได้ไปแล้วเน้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นมาสั่งกับพ่อเหมือนไว้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าสิถึงมาแล้ว ว่าปู่ยมสิมาเอาแล้ว เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกกับพ่อเหมือนว่า พี่อ้าย คันจั่งซั้นนั่น ให้เอื้อยนั่นเฮ็ดบุญให้ข่อยแหน่เด้อ กับเจ้าเด้อ เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยว่า
จ้ะ
คันจั่งซั้นน่ะ เดี๋ยวข่อยสิให้ของขวัญ พอได้เป็นทุนเฮ็ดบุญให้ข่อยแหน่ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นมาเว้ากับพ่อเหมือนเนาะค่ะ รายละเอียดเนาะ
จ้ะ
แล้วบัดทีนี้มันสิมีกระดาษสองแผ่น พ่อเหมือนว่า ในบางครั้งพ่อเหมือนลาวอาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะ เว้าบ่เก่ง ลาวบ่ค่อยคล่องเนาะ
จ้ะ
กะอย่าว่าเด้อค่ะ เอฟซี เพราะว่าคนเว้าน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าทำนองว่าเว้าน้อยๆ แต่ว่าซอยแบบเวลาที่ว่าเว้ามีความหนักแน่นเด้อค่ะ เอฟซี กับสำหรับตัวเลขของพ่อเหมือนเนาะค่ะ แต่กะเข้าอยู่ตลอดเด้อค่ะ สำหรับกับเอฟซี ผู้เพิ่นได้ติดตามเนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า มันมีกระดาษสองใบแหม เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้แม่ล่างฟัง เพิ่นก็เลยว่าแดงจึ่งขึ่งอยู่เด้อ เพิ่นว่า โตแดงล่ะมันเป็นตัวเลขนี่ ให้สองใบ เพิ่นให้ข่อยเห็นเบิด บาดนี้มันมีใบหนึ่งนั่นเพิ่นพื้อออก เพิ่นว่าเนาะ บาดนี้เพิ่นเลยบอกว่าอีกใบหนึ่งนั่นให้เป็นใบที่ว่าผู้ใดอยากได้เลขสามโตนั่นให้เพิ่นจั่งมาร่วมเอาบุญเด้อ เพราะว่าตัวเลขสามโตนี่ เทื่อข่อยสิขอมาได้ เพิ่นว่าเนาะ เทื่อข่อยสิขอนำปู่ใหญ่มาได้เด้พี่อ้าย เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้พี่อ้ายเบิ่งเนาะค่ะ เลขสามโตเนาะ ให้พ่อเหมือนเบิ่ง พ่อเหมือนเพิ่นเลยว่าพี่อ้ายปิดไว้ก่อน เพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
ให้เจ้านั่นบอกพ่อสองโตนั่นไปก่อนเด้อพี่อ้าย เพิ่นว่า คันผู้ใดอยากได้อันมาซอยเป็นสะพานบุญ ผู้เพิ่นผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภลอยนั่น ให้เจ้าปล่อยไปก่อนสองโต แต่ว่าสามโตนั่นกับให้ถามเอื้อยเบิ่ง เพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
ว่าสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้มีเงินพอได้มาหยาดน้ำหรือว่ามาเฮ็ดกองบุญให้ข่อย เพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นเว้ากับพ่อเหมือนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นดวงวิญญาณของน้องชายของแม่ล่างเนาะค่ะนะ ผู้เพิ่นเคยให้โชค ที่ผ่านมาเข้าตลอดอยู่เด้อ เอฟซีเด้อ แต่บัดที่นี่โดนๆเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่งมาแหม เพิ่นก็ทิ้งช่วงนานแล้วเด้อค่ะ เอฟซี ตั้งแต่ที่เพิ่นมานำๆ ช่วงที่ว่าอยู่เรือโบราณเนาะค่ะ ที่ว่าน้องแต้วเพิ่นปล่อยไปสามตัวแตกเนาะค่ะ งวดนั้นเนาะ เพิ่นมา เพิ่นก็มาให้เข้าเนาะ แล้วก็มาให้เข้าสองงวดซ้อนเนาะค่ะ แล้วก็มาเว้นวรรคงวดหนึ่งก็หลุดเนาะ แต่ว่าก็บ่เชิงว่าหลุดดอกค่ะ ตอนนั้นที่ว่าออก 94 มันที่ตัวเลขงวดนั้นเนาะแม่ล่างจำได้อยู่เนาะ แล้วก็เว้นวรรคมาเนาะค่ะ แล้วก็จะเพิ่งมาเข้าความฝันของพ่อเหมือนมื้อคืนเนาะค่ะ กะถ้ารอเด้อ เอฟซี แล้วก็ให้โทรมาตามเบอร์โทร ผู้ใดอยากได้สามตัวเด้อค่ะ ให้โทรมาหาพ่อเหมือนเด้อ ตามเบอร์โทร 081 739 1590 เด้อค่ะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เด้อค่ะ แล้วก็รายละเอียดเนาะ กะจั่งผู้ใดอยากได้สามตัวกะทักมา แอดไลน์มา โทรมาเด้อค่ะ กะจั่งแอดไลน์มาหาพ่อเหมือนเด้อค่ะ
เอา กะสุดท้ายอวยพรให้เอฟซีนะแม่
แม่ล่างขออวยพรเด้อค่ะ ปีใหม่จะฮอดนี่เด้อค่ะ เอฟซี ให้กดรอให้กับแม่ล่าง ผู้เพิ่นได้ติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าพ่อเหมือนเนาะค่ะ หรือว่าน้องใบบุญเด้อ จะถึงปีใหม่แล้วเนาะค่ะ แม่ล่างก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ได้มีของขวัญใหญ่ๆ ได้พอได้มีโชคมีลาภลอยเนาะค่ะ มีเงินให้เหลือกินเหลือใช้เนาะค่ะ แล้วก็เนาะค่ะ สำหรับกับตัวเลขของพ่อเหมือนเนาะ ของดวงวิญญาณเด้อค่ะ ให้ไปวางไว้ ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ เอฟซี หรือว่าท่านใดอยากได้สามตัวก็ให้โทรมาค่ะ แม่ล่างขออวยพรให้ทุกๆท่าน โชคดีสำหรับปีใหม่นี่เด้อค่ะ สิฮอดนี่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะแม่ล่างค่ะ ขอบพระคุณพ่อเหมือนมากค่ะ ค่ะแม่ สำหรับแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเหมือนนะคะ กับแม่ล่างปู่อุดมนะคะ ก็อวยพรให้กันเรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ ก็
ค่ะ
ให้เอฟซีแฟนช่องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องกับแม่ล่างเป็นเพียงสื่อกลางเนาะค่ะ ในการเสนอแนวทางตัวเลขหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นี่ แม่ล่างก็อวยพรให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสามตัวนี่ไผอยากได้ก็โทรไปก่อนเนาะค่ะ โทรไปหาแม่ล่างก่อนเนาะ แม่ล่างหรือพ่อเหมือนก่อน ส่วน
ค่ะ
แนวทางของแม่ล่างนี่ เดี๋ยวแม่ล่างจะแจ้งอีกรอบนึง ว่าจะ
แม่นค่ะ
เอาแนวทางไปทำพิธีเอาแนวทางมื้อใดจังใดเนาะค่ะ เอา
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็แนวทางเนาะค่ะ พ่อเหมือนแจ้งให้เอฟซีแฟนช่องได้รับชมรับฟังกันก่อนเนาะค่ะ ไผชื่นชอบเนาะค่ะ ผู้ใดเลขตรงใจก็ไปหยิบจับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก่อนเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ หยิบจับสลาก ลอตเตอรี่ไทยใบใดให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกๆคนเนาะค่ะ ก็ปีใหม่ที่สิถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ เงินทำบุญในปีใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ